สวัสดีครับ ผม GigDig ครับ วันนี้ผมจะมาทายโคลาโบLINE Rangers จากคำใบ้ของ TK RANGER และลุงยุทธครับ จะตรงใจเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆคิดกันไหม ก็มาลองดูไปด้วยกันครับ โดยส่วนตัวนะครับ ผมเนี่ยตัด choice จนมันเหลือแค่ 4 เรื่องละก็คือ Bungou stray dogs Black clover 7บาป แล้วก็เกิดใหม่เป็นสลามครับ เหตุผลก็เพราะว่าคำใบ้ที่ 1 จาก TK RANGER นะครับ นั่นก็คือในเรื่องเนี่ยมีการที่ใช้อาวุธแล้วก็ไม่ใช้อาวุธนะครับ ซึ่งมันก็ตรงกับทั้ง 4 เรื่องที่ผมพูดไปเลยอย่างเกิดใหม่เป็นสลาม 7 บาป แล้วก็ Black Clover เนี่ยก็มีตัวละครที่ใช้ทั้งไม่ว่าจะเป็นดาบ หรือว่าเวทมนต์อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ Bungou stray dogs เนี่ยก็มีความสามารถพิเศษนะครับของแต่ละตัวละครไม่เหมือนกัน ก็เอามาใช้ในการต่อสู้นะครับ หรือว่าอาจจะมีอาวุธมาใช้เสริมด้วยอีกด้วยครับ ต่อไปนะครับคำใบ้ที่ 2 ก็คือพระเอกมีสีผมเฉพาะนะครับ ก็ตรงตามสี่เรื่องที่ผมได้พูดไปเหมือนกันครับ ก็คือ Bungou stray dogs กับBlack Clover เนี่ยก็มีตัวเอกที่มีสีผมสีเทาๆออกครีมเหมือนกัน แล้วก็เรื่องต่อไปก็คือสลามเนี่ยก็พระเอกมีผมสีฟ้า แล้วเจ็ดบาปเนี่ยก็มีพระเอกที่เป็นผมสีทอง หรือว่าอาจจะเป็นลูกที่เป็นผมสีขาวก็ได้ครับคำใบ้ที่ 3 คือ เรื่องเนี้ยคนรู้จักแน่นอน ผมก็มั่นใจแหละ เรื่องที่ผมทายเนี่ย ทุกคนน่าจะรู้จักกันแน่นอนนะครับ แล้วก็คำใบ้ที่ 4 โคลาโบเนี้ยอนิเมะเรื่องเนี้ยมีพากย์ไทยครับ ก็ทั้ง 4 เรื่องที่ผมได้ทายเนี่ยก็มีพากย์ไทยเหมือนกันครับคำใบ้ที่ 5 ก็คืออนิเมะเนี่ยมีหลายแนวเลย ถือว่าครบรสผมก็รู้สึกว่าไอ้สี่เรื่องเนี้ยก็ครบรสอยู่นะครับสำหรับผมอะก็มีหลายแนวอยู่ในตัวมันโหส่วนคำใบ้ที่ 6 เนี่ยก็ตรงกับเรื่องที่ผมทายอีกแล้วนะครับ ก็คือเรื่องนี้มีหลายภาค ก็แน่นอนครับสลามเนี่ยมี 2 ภาคละเจ็ดบาปเนี่ยถ้ารวมภาคลูกก็มี 6 ภาคนะครับ Black Clover เนี่ยมันเป็นตอนยาวเนาะก็บางคนก็อาจจะแบ่งเป็นภาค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 นะครับ ส่วน Bungou stray dogs เนี่ยก็มี 4 ภาคนะครับ ก็ภาค 4 ฉายอยู่ปัจจุบันอย่าลืมไปดูนะครับ ก็คำใบ้พิเศษนะครับก็คือเปลี่ยนร่างครับ ก็ตรงอีกแล้วนะครับ รอบนี้ก็คือว่า Bungou stray dogs เนี่ยพระเอกสามารถเปลี่ยนร่างเนี่ยกลายเป็นเสือได้นะครับ เสือสีขาว แล้วก็ Black Clover เนี่ยแอสตาก็สามารถเปลี่ยนเป็นร่างปีศาจของเขาได้นะครับ ก็เจ็ดบาปก็เหมือนกัน ก็มีร่างที่เป็นเหมือนแบบความมืดปีศาจอะไรของแกครับ ก็ส่วนสลามก็ตามชื่อเรื่องครับ ก็เปลี่ยนเป็นสลามครับ ส่วนคำใบ้ สำคัญจากลุงยุทธนะครับก็คืออนิเมะเรื่องนี้จะมาในปีนี้นะครับ ก็ ตรงอีกแล้วนะครับ ก็สลาม 7 บาป Black Clover จะมี The Movie ภายในปีนี้ครับ แล้วก็ Bungou stray dogs ก็ฉายอยู่ในตอนนี้เลยครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการทายโคลาโบเดือนกุมภาพันธ์ครับ เพื่อนๆคิดว่า เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ถ้าผมทายผิดก็ <coughs> ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันครับ ขอบคุณครับ